อยู่กับแม่งดจอ 100% แต่เวลาไปทำงานฝากยายเลี้ยง ก็จะได้ดูมือถือแทบตลอดเวลาค่ะ คุณแม่คอมเมนต์มานะคะ การที่เรางดจอนะคะ มีกิจกรรมทำร่วมกันเยอะนะคะ เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ในส่วนของคุณตาคุณยายนะคะ ท่านก็อาจจะไม่ไหวจริงๆนะคะ ถ้าท่านไม่ไหวจริงๆ เราอาจจะต้องมีของที่ลูกชอบ เรามาดูสังเกตดูว่าลูกชอบเล่นอะไรนะคะ จะน้องสามารถเล่นคนเดียวได้ อันนั้นแหละที่เราเอามาแลกกับเวลาของหน้าจอ เช่นชอบเล่นตักน้ำ ชอบเล่นบีบน้ำนะคะ ตายายก็ไม่ชอบอีกเนาะ เหนื่อยเก็บนะคะ ชอบเล่นทราย ชอบเล่น ตัวต่อ ชอบเล่นบล็อก ชอบดูหนังสือภาพ ชอบดูหนังสือที่มีสติกเกอร์แปะดึงๆ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องมีของเล่นเหล่านั้นนะคะ เพื่อมาให้เด็กๆได้นั่งเล่นคนเดียวได้บ้างนะคะ คุณตาคุณยายไปทำงานหรือไปทำอย่างอื่น พามีเวลาก็พาน้องไป เดินเล่นบ้างนะคะ ไปเล่นกับเพื่อนๆบ้าง หรือเล่นกับผู้ใหญ่บ้างแบบนี้ แต่ถ้าคุณตาคุณยายก็ติดมือถือ <laughs> คนละเครื่องกับหลานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะคะ ต้องสร้างความเข้าใจนะคะ ต้องสร้างความเข้าใจคือ 50-50 นะคะ เราจะ สั่งเลยทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะ มีหลายๆบ้านพอเข้าใจว่า แต่พอเข้าใจก็ตอนที่หนักแล้วนะคะ ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจได้นะคะว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาทีหลังนะคะ ให้ดูช่องที่เป็นคุณหมอก็ได้ ไม่ต้องดูช่องครูแหม่มหรอก ช่องครูแหม่มมาเป็นคุณครูนะคะ ศักดิ์และสีจะไม่เท่าคุณหมอ เวลาคุณหมอมาพูด คุณหมอใส่ชุดมาอะไรอย่างเงี้ย คุณตาคุณยายอ่ะจะอยากฟังมากกว่านะ เราต้องเอาความจริงนะ ความรู้สึกจริง ความเชื่อถือจริงนะ เราให้คุณตาคุณยายดูคลิปสั้นๆ ที่แบบว่า อุ้ยดูสิ คลิปเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องที่ดูมือถือเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณตาคุณยายมีเวลาก็งดจอให้น้องหน่อยนะ แล้วก็หาอะไรเล่นกันคุยกันแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ ค่อยๆพูดนะ